สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูนะครับกับแอดมินสีชมพูนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ เอ่อหนึ่งโพยที่แบบ ฮอตมากๆเลยงวดก่อนครับน่าจะฮอตที่สุดเลยนะก็คือเข้าสามตัวเลยนะครับมีไม่กี่โพยนะที่เข้าขนาดนี้มินไม่แน่ใจว่ามีโพยอื่นหรือเปล่านั้นที่เข้าสามตัวตรง ตัวเอ้ยสามตัวเต็มๆขนาดนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับของนั่นก็คือโพยของน้าอ้วนนั่นเองนะครับน้าอ้วนนั่นเองนะครับก็คือแบบ อ่าคือสองตัวให้เจ็ดเก้าเลยนะครับแล้วก็มีสามตัวให้ห้าเจ็ดเก้านะเข้าเต็มๆนะก็คือเข้าตัวโต๊ดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าโอ้โหแม่นมากจริงๆก็คือชุดสามตัวมีแค่นี้เองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมมีห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดหกแล้วก็ห้าเจ็ดเก้านี่เองครับแค่ สาม ชุดเองนะครับผมแล้วก็ แล้วก็เหมือนจะเข้าชุดชุดเน้นด้วยนะครับชุดเน้นด้วยนะครับอันนี้แอดมินเทียบในชุดต่อชุดเนาะอันนี้ของงวดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะอ่างวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะ คือของน้าอ้วนไม่ค่อยมีของปลอมเพราะว่าให้เร็ว <laughs> ออกเร็วครับของปลอมออกไม่ทันของจริงหรอกอืมของปลอมไม่ออกทันของจริงนะครับอ่ะงวดนี้นะครับหนึ่ง มีนาคมนะครับหลายคนคงจะรออยู่นะครับเพราะว่าจะได้จัดไปก่อนนะเพราะมันอั้นเร็วอั้นบ่อยอะไรเงี้ยอืม ได้ก่อนก็ได้จัดไปก่อนนะครับอ่ะห้าเจ็ดนะครับเลขอ๋อ คือมีช่วงหนึ่งเนาะที่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ออกเรียงกันบ่อยมากเลยนะออกมีห้าเจ็ดอยู่ด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วงวดงวดเนี้ยในชุดตัวบนเนาะคือห้าเจ็ดออกล่างก็จริงแต่ว่าตัวบนน่ะเจ็ดกับห้ามันอยู่ห่าง เออมันอยู่มันไม่ได้อยู่เป็นสองตัวท้ายนะทำให้ เป็นไปได้ที่เป็นแบบจะออกเป็นแบบท้ายเจ็ดห้าห้าเจ็ดเลยอย่างงี้ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะเจ็ดห้าห้าเจ็ดเพราะว่า เวลามันมามันชอบมาติดๆกันนะครับมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเนี่ยอ่าแล้วก็มีห้าหกห้าห้านะครับเอาตัวเบิ้ลนี่มาค่อนข้างยากเบิ้ลมาค่อนข้างยากจริงๆนะครับคือ นานมากแล้วที่เบิ้ลไม่มานะครับต้องแบบอันนี้เบานิดนึงนะอันนี้ก็คือเราวิเคราะห์กันเนาะวิเคราะห์กันตามเอ่อตามสถิตินะครับตามความเป็นจริงนะครับเราดูความน่าจะเป็นที่ โอกาสนะเพื่อเราจะได้ปรับหนักเบาได้ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับอาจซื้อ หนึ่งใบสองใบอันนี้สองใบอันนี้ใบหนึ่งอันนี้ห้าใบอะไรอย่างนี้นะครับผมเอาไว้ปรับกันตัวหนักตัวเบานะครับอ่ะ ห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่มีสี่นะครับมีสี่สี่นี่เป็นตัวดับ ดับยังไม่มาเลยนะครับดับน่าจะสิบเอ็ดงวดนะบนล่างสิบเอ็ดงวดไม่มาเลยนะครับแล้วก็มาน้อยมากเลยนะครับผมต้องระวังต้องเป็นเพราะฉะนั้นสี่เป็นไงมีสี่เป็นไงเป็นตัวเบา เบาๆไว้ก่อนนะครับเบาๆไว้ก่อนใจเย็นๆนะครับไม่ได้ว่าว่าแบบห้ามซื้อนะแต่ว่าเบาๆ เพราะว่าหลายเจ้าหลายอาจารย์ให้สี่ เรียบร้อยหมด <laughs> ที่ผ่านมานะครับแทบจะทุกงวดมีสี่หมดเลยใครดังปั๊บงวดไหนมีสี่ดับหมดนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับดับหมดเลยแทบไม่เหลือเลยนะ ทำให้น่ากลัวมากสีนี้น่ากลัวมากเอาดูชัดนิดนึงเนี่ยมันอยู่ไกลนิดนึงอ่ะต่อมานะครับตัวหกแปด หกแปดก็สวยนะหกแปดก็สวยนะเดี๋ยวเรามาดูคู่เทียบกับคู่เอ่อ ตัวเลขเด่นบนนะครับสามตัวบนไอ้ตัวสาม สามตัวมาหนึ่งตัวใบฟ้ากันนะครับผมเรามาเทียบดูนะครับหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดก็สวยเหมือนกันหกหกเบิ้ลเบิ้ลนี่มายากพอสมควรนะครับหกห้า หกห้าก็สวยนะอืม อ่าถ้าเกิดเราเอาสูตรห้าหกเจ็ดสูตรอะไรห้าหกเจ็ดเนาะสูตรอะไรห้าหกเจ็ดนี่มีหลุดเออน่าจะยี่สิบสองงวดจะ หลุดงวดหนึ่งนะงวดหนึ่งก็สามศูนย์แปดงวดหนึ่งนะครับเป็นตัวบนนะห้าหกเจ็ดบนก็คือห้าหกเจ็ดมาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้มีห้ามันเข้าอยู่แล้วนะครับผม หก หกก็เข้าอยู่แล้วนะครับในนี้ก็คือศูนย์ห้าหกเจ็ดเข้าหมดอยู่แล้วนะครับคือเข้าในเกณฑ์ศูนย์ห้าหกเจ็ดแต่มีสูตรสี่นะครับตัดนะครับสูตรเบิ้ลเออดับเบิ้ล เบิ้ลนี่ดับมาหลายงวดมากแล้วนานมากแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะแต่ว่านานมากแล้วก็ก็ต้องเบาหนึ่งละอ่ะที่มีสี่นี่เบานะครับที่มีเบิ้ลเบานะครับ ตัวอื่นอยู่ในเกณฑ์ห้าหกเจ็ด จัดได้พอๆกันนะครับผมแต่ห้าเจ็ดน่าสนใจเพราะว่ามันชอบมาบ่อยมันชอบมาติดๆนะ แต่ว่าอย่างน้อยเจ็ดก็อาจจะมาอีกนะอย่างน้อยห้าหรือเจ็ดเนี่ยมันคิดว่าเป็นไปได้ที่จะมาอีกตัวมาอีกนะครับเพราะว่ามันชอบมาแบบเรียงๆอ่ะอืมอันนี้หกแปดหกเจ็ดนะครับหกห้าน่าสนใจนะอ่าตัวนี้ในสามตัวสมมติว่าถ้าถ้าสามตัวตัวไหนจะออกนะมาดูกันสองห้าเจ็ดนะสองห้าเจ็ดอืมเลขมันสวยมากเลยนะสองห้าเจ็ดเนี่ยอืม ถ้าเกิดแบบวนๆออกเลขเดิมเนี่ยมันชอบออกเลขเดิมจริงๆนะครับ จริงๆนะครับแล้วก็มีอ่ะหกแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดนะครับหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดก็เลขสวยเหมือนกันเป็นเลขเลขเลขมงคลเหมือนกันเนาะเลขมงคลนะหนึ่งหกแปดนะไม่ผิดจำไม่ผิดนะเขาใช้การตั้งชื่อนู่นนี่นั่นนะครับอืม อ่าแอดมินก็คิดว่าถ้าห้า ห้าหรือเจ็ดก็น่าจะมากลับมาสักตัวหนึ่งนะในงวดนี้ในบนนะคิดว่าบนนะห้าหรือเจ็ดเนี่ยน่าจะมานะสักตัวหนึ่งนะอย่างน้อยนะครับผมอืม ถ้าห้าหรือเจ็ดมาเนี่ยก็เข้าเกณฑ์แล้วก็สามตัวนะนี่ตัวนี้ห้าเจ็ดนะสามตัวนี้เจ็ดนะครับอันนี้อันจะไม่มีนะครับผมสองตัวนี้นะเน้นสองตัวนี้ ที่หนักนิดนึงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับอ่ะเราลองมาเทียบกับคู่ตัวบนดูไอเออไม่ใช่อ๋อเลขเด่นบนดูเลขบนดู เด่นบนมีแปด เก้าศูนย์มาหนึ่งตัวหวยไฟฟ้านะหวยไฟฟ้า หวยไฟฟ้าก็เข้าบ่อยนะอันนี้ให้แปดเก้ากับศูนย์นะครับอ่าเรามาดูกันนะ อ่าแปดเก้าศูนย์นะครับตรงไหนมีแปด แปดตัวนี้นะครับอืม อันนี้หนึ่งแปดนะครับมีเก้าไหมไม่มีมีศูนย์ไหมไม่มีนะถ้าในบรรดานี้เพราะฉะนั้นตัวที่เน้นน่าจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็กับตัวนี้นะครับถ้ามินนะ อ่า ก็เพราะว่าเป็นแปด เก้ากับศูนย์นะครับอันนี้ตัวไหนอ่าแล้วก็อันหนึ่งนะครับถ้าถ้าใครที่ชอบโพยใบฟ้านะเราก็เอามาจับเนาะจับกับโพยของของน้าอ้วนนะครับมันก็จะได้เป็นก็ตัวนี้ก็เป็นหกแปดนะครับหกแปด หนึ่งหกแปดนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่คิดว่าแบบใบฟ้าออกแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ต้องมาแน่ๆนะครับแล้วก็ อ๋อน้าอ้วนมาแน่ๆนะครับก็คือถ้ามาชนกันต้องเป็นเลขหกแปดหรือหนึ่งหกแปดเท่านั้นนะครับผมถ้าถูกนะถ้าถูกนะอันนี้กรณีถ้าถูกนะเรามาวิเคราะห์เป็นแบบคู่ๆกันเลยนะครับอันนี้ถูกนะน่าสนใจนะอืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับใครชอบเลขไหนจากตัวไหนก็เลือกกันได้นะครับอันนี้ก็คืองวดนี้นะครับผมของน้าอ้วนนะครับก็เป็นตัวเน้นเหมือนกันนะครับเวลาเข้าเข้าติดติดกันเหมือนกันนะอืม น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมใครชอบตัวไหนเลือกกันได้เลยแล้วก็เข้าสามตัวบ่อยนะครับอืมหลุดหลุดไปเนี่ย หลุดหลุดไปแบบหลายงวดนี่แบบถ้าเข้ากลับมาเนี่ยมันเคยพูดไปแล้วว่า เวลามานี่ก็มาสามตัวเลยนะครับหลายรอบละ หลายรอบละอืมไม่ได้ตามเลย <laughs> จริงๆน่าตามได้มีแค่นี้เองนะครับผมอ่ะซื้อเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแล้วก็จะมาวิเคราะห์โพยหวยแต่ละโพยมาเปรียบเทียบกันนะครับในหลายอันนะครับผมเพื่อจะได้ อ๋อเลือกนะตัวไหนตัวหนักตัวไหนตัวเบาไหนน่าสนใจนะครับประวัติแต่ละตัวไหนแม่นไม่แม่นยังไงนะครับมาคุยกันเลยนะครับมาเจาะเลยเจาะหาเลขเด็ดกันเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับผม